และสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็มาอยู่ในเกม Ikemen Sengoku ค่ะ และแน่นอนว่าเราต้องมาทุกอีเวนต์ของเกมนี้นะคะ และอีเวนต์นี้มีชื่อว่าโรงละครแห่งรักเซ็นโกคุนั่นเอง และแน่นอนว่าก่อนอื่นเนี่ยเราต้องรู้ว่าวิธีหาช่อดอกไม้ในเกมนี้ต้องหายังไง วิธีแรกนะคะต้องขัดเกลาท่านหญิงนะคะ แน่นอนว่าเราเนี่ยต้องทำให้ได้ครบ ห้า ครั้งนะคะ จะได้ดอกไม้เนี่ยสองช่อ และวิธีที่สองนะคะ ก็สามารถอ่านเนื้อเรื่องได้นะคะ ก็จะให้มีคูณสองเป็นบางวันและก็เป็นบางเวลาด้วยนะ ก็คืออ่านตอนละหนึ่งตอนก็คือหนึ่งช่อนั่นเองนะคะ แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะรวบให้ห้าช่อนะคะ ถ้าฝึกฝนความรักผ่านก็จะได้ถึงสูงสุดเนี่ยยี่สิบช่อเลยนะ แต่มินจิก็ไม่รู้ว่าจะได้เยอะกว่านี้หรือเปล่า เพราะว่าส่วนใหญ่มินจิได้สูงสุดแค่ยี่สิบช่อเท่านั้นนะ และสองวิธีหลักๆก็มีเพียงเท่านี้นะคะ นอกนั้นก็สามารถไปที่ร้านค้าแล้วก็ไปซื้อได้เลยนะ แต่มินจิจะไม่ซื้อนะคะ เพราะว่าจะมาอ่านเนื้อเรื่องแค่นั้นเองเนาะ ถ้าคนที่อยากได้ของก็สามารถไปซื้อมาเล่นได้นะ หลังจากที่เราได้ช่อดอกไม้แล้วนะคะ เราเนี่ยก็จะมาเล่นในอีเวนต์นี้นะคะ สิบช่อต่อหนึ่งรางวัลนะคะ และแน่นอนว่าตอนนี้มีอยู่ สามสิบเอ็ด ช่อนะคะ แต่เราก็จะใช้เพียงแค่ สามสิบ ช่อเนาะ หลังจากนั้นเราก็กดใช้เลยนะคะ นี่เลย และหลังจากที่เราใช้ช่อดอกไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้รับของ สาม ชิ้น ก็คือ หนึ่ง ชิ้นต่อ สิบ ช่อนั่นเอง สิบ ช่อแรกก็คือจะได้เนื้อเรื่องอ่านเลยนะคะ และแน่นอนว่าจะไม่อ่านเนื้อเรื่องนะคะ เพราะว่ามันหาง่ายมากนะคะทุกคน สิบ ช่อแรกก็ได้เนื้อเรื่องอ่านแล้วนะคะ และมินจิก็จะสปอยนิดหน่อยนะคะ ก็ถ้าฟ้าผ่านมาเห็นก็จะบอกว่าในอีเวนต์นี้เคนชินแสดงเป็นผู้หญิงนะคะ <laughs> อยากให้ฟ้าไปอ่านมากๆเลยนะ และสุดท้ายของคลิปนี้มินจิก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะ